ค่ะวันนี้นะคะมาพบกับเซลล์เก๋นะคะที่ประกิตมอเตอร์บ้านโป่งนะคะวันนี้นะคะเซลล์เก๋ก็จะมาแนะนำรถตัวใหม่ล่าสุดนะคะรุ่น เอส ดี เอ สองพันยี่สิบสาม สีเทาแลมโบคันนี้เลยค่ะเดี๋ยวเก๋จะพาชมรถตัวนี้นะคะพร้อมใช้ระบบสะท้อนหน้าจอในเครือข่าย Android ให้ทุกคนด้วยนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวเก๋ insert รถคันนี้เลยค่ะคันนี้นะคะจะเป็นสีเทาแลมโบตัวใหม่ล่าสุดนะคะที่เพิ่งมีมาในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ค่ะเดี๋ยวดูความพิเศษนะคะภายข้างหลังรถนะคะจะมี กล้องแล้วนะคะตัวนี้พิเศษนะคะมีกล้องให้แล้วนะคะเดี๋ยวพาไปชมภายในกันดีกว่าค่ะสำหรับภายในตัวนี้นะคะก็ แน่นอนเมื่อมีกล้องของเราก็จะต้องมีจอนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเก๋นะคะจะมารีวิวสะท้อนหน้าจอนะคะของคันนี้ค่ะผู้ชมเลย ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในรถเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้จะมาสอนการใช้สะท้อนหน้าจอของระบบ Android ค่ะเริ่มต้นนะคะลูกค้ากดเข้าไปที่จอ Home นะคะพอกด Home แล้วเลือกฝั่งนี้เลยค่ะ เลือกฝั่งนี้นะคะก็มาเข้าตัวนี้เลย แล้วก็สำหรับในมือถือของเรานะคะลูกค้าเลือกที่ Smart View นะคะตัวนี้เลยค่ะกดคลิกเข้าไปที่ Smart View นะคะ นี่ค่ะเจอแล้วนะคะ Car Audio ค่ะ ติ๊กเข้าไปที่ Car Audio เริ่มตอนนี้ ตกลงด้วยนะคะนี่ค่ะเครื่องของเราตกลงเรียบร้อย ฉันยินยอม นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวจะลองเล่น YouTube อะไรให้ดูนะคะ นี่ เป็นไงคะง่ายกันไหมคะสำหรับฟังก์ชันนี้ลูกค้าทุกคนสามารถใช้ได้แล้วนะคะตัวนี้เลย
มาติดตามฟังเรื่องกันที่
สำหรับวันนี้นะคะ
วิญญาณพี่ชาย สวัสดีครับพี่ชาย
เก๋ก็ขอจะฝากโปรรถคันนี้ไว้ก่อนนะคะคันนี้นะคะตัว เอส ดี เอ เก๋จัดโปรเริ่มต้นออกรถที่ เก้าพัน บาทนะคะ ถ้าใครสนใจยังไงติดต่อมาที่เซลล์เก๋ได้เลยหรือมาเจอเก๋นะคะที่ประกิตมอเตอร์บ้านโป่งได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณค่ะ